คืนละเมอเคยอยู่คืนคอยนานยังกันใจ ตายโอ้รักเราบัวไปไหน เห็นน้องบอกไว้เห็นหาทางนั่งมอหนึ่ง ยังขอถือเป็นที่พึ่ง เต้นใส่หม้อหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวใกล้บ้านใส่คนหัวน้ำไปพบป่าป่ายังก็เห็นหัวหน้ามาหาอายผู้ใครไปใจปานก็ยังลงตมเอาสังคมไปลงหลวมใช้ได้อยู่ใส่น้อเจ้าไอ้คนเอาได้นอนถือไก่นะคนผู้เคยสบตาก็ยังตาเจ้าอยู่หน้าประตูใจแค่ก็ยังเขาใส่ใจ รักแรกดวงใจอยู่ที่ไหนน้อคนรักเราสู่ทางผู้ทางเราคนไปไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือมาหนึ่งพอได้เอ็นแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เจอเรา ตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หา แฟนพร้อมอ้าแขน ต้มหน้าใส่หม้อหนึ่งเลี้ยวเห็นเจ้า นอนนกกาเรือบึงนอนกับนอนนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่เราเป็นไอกินหอดหลายไออยากเห็นผู้บ่เป็นแต่ไอหลายของแอ หากแฟนไอหักแห้งแรงอยู่ใส่น้องของแพงไอคนเรา ยังเฝ้า รอ วันเดียวละเรื่องพ่อสอใด วันเดียวละเรื่องพ่อสอใดก็ทางหัวใจไอ้บ่ทันตอบก็หักความแห้งยังมีให้เจ้าคือเขาบ่แม่นบักไอ้นั่นใส่มาหนึ่งห้าศพคำคืนคือน้ำแต่เจ้าได้ยินบ่มีคนรอนั่นคือไอ้ นั่นคือ ไอ้ ขอบคุณครับขอบคุณที่น้ำใจระดับเวทีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ แล้วก้าวถึงบ่าเบ้าเท่าลูกภายนาเราท้องสี ได้เติบในน้ำสองสี ตาใหญ่เพิ่นกอมเลี้ยงบุญคุณล้นสิบ่ลืม ลูกทั้งสี่แสนปราบปลื้มเห็นใจแม่มีความสุขโอ้โอ้โอ้ โอ้ ทุกวันคืนอีพ่อตาเบาเรื่องอีคอยสอนเท้า
ละตื่นขึ้นมายามเช้านั่งเฟียวสิเป้าฟัง เพื่อนเอิ้นว่า รวมพลัง ซอยพ่อแม่ทั้งสองเถือว่าคอยหดน้ำต้นไม้สู่แรงเศร้า แม่นซอยกันโอ้ยได้นอ โอ้ยลันนา
อ๋อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสี่คนเฮาพี่น้องได้มาอยู่น้ำตายายมีสื่อเสียงเรียงน้ำพ่อแม่เฮาเพิ่นขานเอิญเพิ่นนำสื่อเพิ่นขานให้สี่คนเฮากับพ่อใจยามเบาเพิ่นเอิญซื้อ
เศรษฐราช
ปิตรา
สุวรรณรา
เพชรราช
นี่ก็คือน้ำขานเอิญพี่น้องเฮานี่ทั้งสี่คน สี่คนเฮาพ่อแม่น่ะได้เลี้ยงมาผ้าใหญ่อยู่แต่น้ำให้น้ำสวนแต่ละมือพ่อเฮาก็ซอยพ่อแม่รดน้ำดอกไม้อยู่บ่ได้ขาด
ไม่หลัง
กลางที่บ่าบาข้าวบาเบาบาข้านกลางที่บ่าข้านบาบาบาข้านเท้า
อุ้ยจะมาจากไหน
กลางที่บ่าบาข้าวบา
เอา
เอา
เอาเอาไว้ดีๆกันนะ
ศิลากูให้จังเลย
โอ้แป้นนีบดาบ
เอาไม่ดีๆกันนะพ่อลุง
กลางที่บ่าบาเท้า ลูกกุมารตั้งสี่ได้เกิดใจตั้งสามสี่สี ตายได้เป็นผู้เลี้ยงบาเท้าเป็นไงมากลางที่บ่าบาเท้าบาเบาบาข้านกลางที่บ่าข้านบาบาบาข้านเท้า เฮ้ยไม่ได้หลายเป็นแต่ฟังแต่บาอะไร
ได้ยังไง
เงิน
ไม่ได้น้ำโมเนี่ยพ่อลุงเฮ้ยมันเฮีย
มึงก็จะได้มึงก็จะได้ซุปเปอร์โพด ลาเอ้ย
มาเลยพ่อลุง
พ่อลุงจังไหน
เป็นหยังมามือนี่
แต่เอื้อนพ่อมีแห้งใจแน่
ไอ้
ไอ้ที่
พูดเพราะ ลาเอ้ย กับพ่อลุงมันล่ะ ให้กูเห็นตะลูกตะหลานบ้านเมี่ยงคนเดือสูง
เป็นหยังล่ะ
ไงย้อนอีพ่ออีแม่เป็นผู้เลี้ยงนี่ สู้จักบ่
ยังล่ะ
สู้ไหลมาน้ำนาน ไหลมาอยู่แก่คือวังสากว่าหันสู้ไหลมาอยู่แก่เนาะ ไหลมาอยู่แก่เป็นเป็นเป็นเด็กน้อยอยู่ วันนี้ออกมาใส่นี่จะได้จะว่าไงเหรอวันนี้
แน่นอนยังล่ะ
ไงย้อนอยากว่าล่ะอีพอแล้วว่า เขี้ยหมอยหนีดับ บาทนี่ให้พ่อลุงบอกพ่อลุงสอนเออย้ำมาไกลๆมาก
ทำไมใกล้ๆนะไอ้
มาไกลๆ
โอ้ย
ฟังชัดๆ ฟังชัดๆ ฟังชัดๆกันไหนเจ้าสิว่าไหมพ่อลุง
โอ้ย สุนัขผสมอวัยวะเพศแมงเลย
เราไปใกล้ๆนะ
มันไปใกล้โพด
เอาท่านไหนสั่น
ไกลไก่จังน้อย
ไกลไกล
ไก่ไก่จังหน่อยไก่เอา
ไกลไกล ไปหาไปไปขึ้นหาเงี้ยครับ
ไป เอาไปนอนบักอีบจะออกมาเด้อ
เออ
ก็เอินขึ้นเนี่ย
ไก่พ่อบ่
มาปึกไต่ปอดมัน
มามามา
มาพี่มานั่งอยู่นี่พ่อลุงจีสอน การที่เป็นเด็กน้อยทำเนี่ยมันคอง เออ
เอาจักคน
เจ้าของเนี่ยแห้งเป็นใบเป็นเพลว ให้กูเห็นตะลูกบ้านหลานย่างเพลิน
เป็นยังไงพ่อลุง
เออสูบยาว่าสัตว์ สูบใส่ปากพ่นออกดัง
เออ
แต่กูเห็นตลาดหลานพืช
เออ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสั่น
เออจังไหนไปเนี่ย
เออ
เบิ้ลขึ้นยานตะทอมาดัง
เออ
เออมันน้ำต่ำกันว่าสั่นข้อหักแอกเลือดไหลออก
เออ
ตายอื้อฮือ ยาบ้ายาเสพติดจะไปใกล้
อืมครับ
แต่กูเห็นตลาดอื่น
ครับ
มาดมเขาน้ำกูนี่
เฮ้ย
โอ้ย
ลาเอ้ย เอาจังสี่สามมือนี่
เอาจังไหนครับ
พอลุงสิพา
เอาจังไหนพ่อลุง
สิพาไปอีพออีแม่เขาได้ใส่เวียกใส่งาน อีพอกับอีแม่แห่งเท่า จักมือใดเล่าสีตายยัง
พ่อลุงกับเขาเพื่อนล่ะ
เออเขาก็พอก็แม่อีก
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ระวังเด้อ
ไปให้เพื่อได้กินแห้งกินแห้ง
เอา ไปวันนี้มันสงกรานต์ได้เจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกแทนผู้ข่อยตัว
แม่พ่อลุงคือบ่ไปแล้วมื้อนี้ล่ะ
เออไปใส่สุดเนี่ย
ให้เด็กหน่อยหาเหรียญตัวเจ้าเฒ่าของแห้งหรอ
แม่นอยู่
นั่นแหละจอบตั้งคะนิงใช้กูได้สูนี่ก็ได้
เอา
อยากเล่นน้ำเนาะ
สูที่ไปเล่นสงกรานต์
แม่
แม่น
แม่นแล้ว
เนี่ย กูจะไปเล่นหยังกัน
ไปแห่ของพัดก่อน
เจ้าก็เป็นคนสวน
ไปไปแห่เขาพัดก่อนสูไปเล่นสงกรานต์เด้อ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ไปเถอะ
โอ้ข่อยนี่ละ
ซุปเปอร์เอกไงล่ำซะ เสียงแหบเสียงแหงไปแน่อภัยไว้แก่ลูกแก่หลาน พระเอกในดวงใจไดมอนด์ฤทธิไกร
สาการะน้อมลูกพร้อมหัวใจ ลายกราบหลวงพ่อ